สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ร้านคาเฟ่ ชื่อว่าอะไรนะ คาเฟ่อะไรสักอย่างไม่รู้ฮะมาหลายรอบแล้ว ที่นี่ต้นไม้เยอะแล้วกัน <laughs> ขณะที่กำลัง นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่นี่นะครับ ก็ไปเจอข่าวข่าวหนึ่งครับ อยากจะมาถามอาจารย์เจี๊ยบ อันนี้เป็นอาจารย์มานพพบปัญหาของอาจารย์มานพเองนะ ไปเจอข่าวมาอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ข่าวบอกอย่างนี้ครับ บอกว่ามีเจ้าของกิจการแห่งหนึ่งนะครับ เขาไปทำเรื่องกู้ยืมเงินกับธนาคาร โดยไปทำใบกำกับภาษีปลอม ใบกำกับสินค้าปลอม เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีรายได้มั้งคงจะโชว์รายได้ว่าตัวเองมีการขายไปเยอะๆ แล้วก็ไปขอกู้ยืมเงินธนาคารมา ได้เงินมาสามล้านกว่า ได้เงินมาแล้วกลับไม่ใช้หนี้ครับ แล้วก็หนีออกต่างประเทศไปเลย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็พอเรื่องเงียบสามปีแล้วก็กลับเข้ามาในประเทศไทยก็โดนตำรวจจับครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารพบว่าคุณกู้เงินไปสามล้านแล้วเนี่ยคุณไม่จ่ายชำระหนี้เลย เงียบหายไปเลยฮะ ก็เลยอาจจะไปตรวจเจอกันว่าเอกสารที่คุณเอามายื่นเนี่ยเป็นเอกสารปลอม เพื่อตกแต่งรายได้ให้คุณมีรายได้เยอะจะได้กู้ได้เยอะๆ ก็เลยจะถามอาจารย์เจี๊ยบครับว่าแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอทำไมจะกู้เงินไม่ดูแค่ statement อย่างเดียวเหรอ ต้องไปดูใบกำกับภาษีใบกำกับสินค้าอะไรประมาณนี้อาจารย์เจี๊ยบ เป็นยังไงอาจารย์เจี๊ยบ
<laughs> ก็ต้องบอกว่าจากสืบเนื่องมาจากคุณสมบัติในการกู้บางส่วนนะคะมีข้อกำหนดว่าเวลา ธนาคารเนี่ยนะคะจะปล่อยสินเชื่อเนี่ยจะต้องดูงบการเงินดูการเสียภาษีของบริษัท
อืม
ว่าบริษัทนั้นได้มีการเสียภาษีจริงไหมงบการเงินก็ต้องเป็นงบการเงินที่ยื่นต่อหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น
อืม
นะคะห้ามใช้บัญชีสองเนี่ยมา
กู้เงิน
มากู้เงินต้องเป็นงบสรรพากรนะคะเอาง่ายๆเนาะต้องเป็นงบ
อืมต้องใช้เอก ต้องใช้ข้อมูลจริงอืม
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ยังจะมีคนบางกลุ่มนะคะที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะคะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนในข่าวนี้นะคะโดยทั่วไปว่าก็ยังจะมีคนบางกลุ่มเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจมีธุรกิจหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทแล้วก็มีทั้งที่เสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาบ้างในนามนิติบุคคลบ้างเป็นกรรมการครอบงำบริษัทนี้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแค่เพียงตัวคนเดียว
อืม หลบบ้าง
ไม่รู้นะ
เออ
<laughs> อ่ามาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วทีนี้การที่เจ้าหน้าที่จะปล่อยสินเชื่อเขาก็ต้องดูถึงความน่าเชื่อถือการที่คุณเนี่ยจะมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ไหมดูคู่ค้าของคุณว่ามีการค้าขายกันจริงไหม
อืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ย่อมที่จะขอนอกจาก statement ของคุณขอการดูการเสียภาษีก็ต้องขอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขาย
อืม
นะคะแล้วเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายก็คือบิลซื้อบิลขายบิลค่าใช้จ่ายนั่นแหละค่ะ
ครับ
ทีนี้ตามข่าวเนี่ยน่าจะหมายความว่าเป็นบิลขาย
บิลขาย
เข้าใจว่าเป็นบิลขายนะคะ
อืมอืม ฝั่งรายได้ อืม
ฝั่งรายได้ซึ่งผู้ประกอบการท่านนี้ก็ทำบิลขายเนี่ยขึ้นมาเนี่ยซึ่งเป็นบิลขายปลอมเนี่ยนะคะ
อืม
เอามาหลอกเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าตัวเองเป็นผู้มีรายได้
แล้วแบบนี้ทางธนาคารเนี่ยเขาไม่ดูเหรอว่าใบกำกับภาษีตรงนี้เนี่ย มันมีการจ่ายภาษีให้สรรพากรจริง ใช่ไหมถ้าเกิดจ่ายจริงก็แปลว่ามันเข้าสู่กระบวนการตามธรรมชาติของการขายจริงๆแต่อันนี้เนี่ยผู้ประกอบการอาจจะออกใบกำกับภาษีขายขึ้นมาแต่ไม่ได้นำส่งแต่เอาภาษีขายเนี้ยไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อขอสินเชื่อ
อ่า ค่ะ ค่ะก็คืออันนี้ก็ไม่ทราบนะคะว่าตอนที่เขาสัมภาษณ์ผู้กู้เนี่ยได้มีการตอบเหตุผลว่าอย่างไรนะคะแต่คิดว่าทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเองเนี่ยก็น่าจะมีการที่จะมีการตรวจสอบนะคะว่าเอกสารใบกำกับภาษีที่เกี่ยวข้องกับรายได้ดังกล่าวเนี่ยได้เสียภาษีแล้วหรือไม่ซึ่งอาจจะพบว่ายังไม่ได้เสียภาษี
อืม อืม อืม
และคิดว่าผู้ที่ เป็นผู้กู้เนี่ยนะคะน่าจะให้คำตอบกับเจ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเออเนี่ยจะขอยื่นเพิ่มเติมภายหลังเป็นเอกสารที่ยังไม่ได้ยื่นเสียภาษีนะแต่จะยื่นอยู่บัญชีเขากำลังทำอยู่นะ
อืม อืม อืม
เพื่อหลอกล่อหรือเปล่านะ
อืมอืม
ให้กับทางธนาคารเนี่ยนะคะเขารู้สึกเชื่อใจแล้วก็ปล่อยสินเชื่อให้กับ
อืม อืม
รายดังกล่าว
อืมอืมครับแล้วก็เขากู้มาแต่เขาไม่เคยจ่ายชำระหนี้เลยแบบนี้มีความตั้งใจมาที่จะทำเอกสารปลอมเพื่อกู้เงินมาเพราะไม่ได้มีกระบวนการในการจ่ายชำระหนี้เลย
ค่ะ โอ้ก็มีมูลที่น่าเชื่อว่าเขามีเจตนาที่จะฉ้อโกง
อืม
นะคะประกอบกับหลักฐานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีที่มันเป็นเท็จ
อืม
ไม่ได้ยื่นเสียภาษีเลยนะคะหรือสืบเนื่องไปจากคู่ค้านั้นมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืม
นะคะรวมไปถึงพอได้เงินกู้มาคุณก็ไปต่างประเทศแล้วไม่ยอมจ่ายชำระเงินงวดตามที่ได้ตกลงไว้
อืม
กับทางธนาคาร
ครับ
คือจากประจักษ์พยานหลายๆอย่างทั้งเอกสารด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
มีมูลที่น่าเชื่อจริงๆนะคะว่ามีเจตนาที่จะฉ้อโกง
อ่าอย่างนี้ถามอาจารย์เจี๊ยบหน่อยว่าแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีนักบัญชีหรือใครก็ตามที่มาแนะนำว่าจะกู้ยืมเงินจะต้องทำใบกำกับภาษีขายปลอมเพื่อไป เป็นหลักฐานที่จะทำให้ให้เห็นว่าเรามีรายได้เยอะๆเนี่ยควรทำไหม
โอ้โหถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะหากมีคนมาแนะนำว่าทำได้นะทำได้นะ
อืม
คือทำไม่ได้นะคะเพราะอะไรคะคุณโดนทั้งโทษปรับโทษจำคุกเลยนะ
อืม
นะคะสูงสุดก็คือไม่เกินห้าปี
อืม
นะคะหรือทั้งจำทั้งปรับเลยก็ว่าได้ดูที่เจตนาว่าคุณมีเจตนาหรือเปล่านะคะว่าเออเนี่ยเจตนาที่จะทำเอกสารเท็จขึ้นมาเพื่อจะหวังผลประโยชน์ก็คือเงินกู้แล้วท้ายที่สุดคุณก็ไม่จ่ายชำระเงินกู้เลย
ครับ ครับ
ค่ะฉะนั้นเนี่ย เจี๊ยบแนะนำเลยค่ะว่าอย่าทำนะคะทำไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายค่ะ
อืม ทั้งนี้นะครับจากที่ข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาบอกงี้ครับ ตำรวจแจ้งเตือนประชาชนว่าการปลอมใบกำกับภาษีซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์และเอกสารสิทธิ์ปลอมไปใช้โดยมีเจตนาให้บุคคลอื่นหลงเชื่อว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารที่แท้จริง มีความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมผู้ที่กระทำความผิดดังกล่าวมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีอย่างที่อาจารย์เจี๊ยบบอกเลย และปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหกห้าประกอบมาตราสองหกแปด นะดังนั้นก็ไม่ควรทำนะครับผิดกฎหมาย